สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆวันนี้นิทานของเราเรื่องเตาผิงแสนสุขนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานพัฒนาการเรียนรู้เรื่อง เตาผิงแสนสุข ณ ริมลำธารมีบ้านของพี่หมีขาวอยู่หลังหนึ่ง พี่หมีขาวกำลังออกไปเก็บสตรอเบอรี่เพื่อทำแยม และตัดต้นไม้เพื่อทำฟืนเก็บไว้ในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ไม่ไกลจากบ้านพี่หมีขาวเท่าไหร่นัก มีบ้านเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ผู้เกียจคร้าน ทุกๆวันเจ้าหมาป่าก็จะไปจับปลาที่ริมลำธาร และเมื่อกินจนอิ่มก็จะนอนหลับที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อฤดูหนาวมาถึง ใบไม้ผลไม้ต่างร่วงหล่น น้ำในลำธารก็แข็งเป็นน้ำแข็งเลย พี่หมีขาวและสัตว์ทุกตัวในป่าต่างนำเสื้อกันหนาวและผ้าพันคอที่เตรียมไว้มาใส่ มีแต่หมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ที่ยังนอนหลับอุตุอยู่บนเตียงนอน โดยไม่รู้ว่าฤดูหนาวกำลังจะมาถึงแล้ว พอเจ้าหมาป่าตื่นขึ้น ก็พบกับความหนาวเย็น จะไปจับปลา น้ำในลำธารก็แข็งไปหมด เจ้าหมาป่าทั้งหนาวทั้งหิว จึงคิดหาหนทางที่จะให้ตนเองหายหนาวและหายหิว หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวมันหนาวจนสั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างงี้ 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 พอหนาวอีกทีต้องแข็งแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย เมื่อคิดได้เจ้าหมาป่าก็แอบย่องไปตามบ้านของพวกสัตว์น้อยใหญ่ในตอนกลางคืน เจ้าหมาป่าค่อยๆหยิบเสื้อกันหนาว อุปกรณ์กันหนาวไป แถมยังกินอาหารที่พวกสัตว์เหล่านั้นเก็บไว้ในฤดูหนาวจนเกลี้ยงเลย เมื่อพวกสัตว์ต่างๆตื่นขึ้นก็ตกใจที่เสื้อผ้าและอาหารของตนหายไป ต่างยืนตัวสั่น บางตัวก็กอดกันกลม แต่ยังเหลือบ้านพี่หมีขาวอยู่หลังหนึ่ง ที่เจ้าหมาป่ายังไม่ได้ไป พี่หมีขาวจึงชวนสัตว์น้อยใหญ่ไปที่บ้านของตน พี่หมีขาวใช้ไม้ที่เตรียมไว้ จุดไฟในเตาผิง เอานมอุ่นๆ และขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่ออกมาแจก ส่วนเจ้าหมาป่าใส่เสื้อผ้าของสัตว์ต่างๆ จนตัวกลม และเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย มาเจอผึ้งน้อยตัวหนึ่ง ผึ้งน้อยหลงทางมาและหนาวมาก เห็นเจ้าหมาป่ามีเสื้ออุ่นๆใส่ จึงบิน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 เข้าไปหลบในเสื้อ เจ้าหมาป่าจึงตกใจร้องโวยวายด้วยความกลัว ผึ้งจะต่อยเจ้าหมาป่า จึงรีบถอดเสื้อออกทีละชิ้นจนหมดเกลี้ยง ทันใดนั้นจึงเกิดลมพัดแรง พัดเสื้อผ้าของเจ้าหมาป่าปลิวไปหมดเลย เจ้าหมาป่ายืนตัวสั่นด้วยความหนาว แต่แล้วก็ได้กลิ่นสตรอเบอรี่อันหอมหวานโชยมา เจ้าหมาป่าตามกลิ่นมาจนถึงบ้านพี่หมีขาว ซึ่งสัตว์น้อยใหญ่กำลังจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเลย เจ้าหมาป่าจึงยืนตัวสั่น มองตาละห้อย พี่หมีขาวเลยเปิดประตูให้เจ้าหมาป่าเข้ามาร่วมงานปาร์ตี้ในบ้านอันอบอุ่น แต่ท่าทางพี่หมีขาวจะต้องหายาให้เจ้าหมาป่ารับประทานเสียก่อนแล้ว เจ้าหมาป่าจึงรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตนเองทำลงไป จึงได้สารภาพทุกเรื่องที่ตนเองทำ พร้อมขอโทษพี่หมีขาวและเพื่อนๆสัตว์ทุกตัว แต่เพื่อนๆทุกตัวก็น่ารัก รู้จักการให้อภัยเจ้าหมาป่าที่รู้จักสำนึกผิด พร้อมกลับตัวกลับใจ ไม่กลับไปทำในสิ่งที่ไม่ดีอีกต่อไป เป็นยังไงบ้างคะ นิทานสนุกไหมคะเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆไปตอบคำถามกับคุณครูเก๋นะ
นิทานกันแล้วสนุกไหมคะ คุณครูมีคำถามสนุกๆเกี่ยวกับนิทานเรื่องเตาผิงแสนสุข พร้อมที่จะตอบคำถามกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำถามที่1นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร ที่2ในนิทานเรื่องเตาผิงแสนสุขมีตัวละครอะไรบ้าง คำถามที่3เด็กๆมีวิธีปฏิบัติตนในฤดูหนาวอย่างไร คำถามที่ 4 เด็กๆรู้ไหมว่ามีกีฬาอะไรบ้างที่เล่นบนน้ำแข็งได้ เป็นไงบ้างคะเด็กๆนิทานที่คุณครูนำมาเล่าให้เด็กๆฟังวันนี้สนุกไหมคะ ถ้าสนุกแล้วเด็กๆอย่าลืมตอบคำถามท้ายเรื่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกนอกบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ